สำหรับใครนะครับที่ใช้รถ Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ Gr นะครับอยากจะถอดกรองนะครับที่แถมมากับรถหรือว่ากรองนะครับตัวใหญ่ที่มากับรถเนี่ยนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นปากแตรแบบนี้หรือว่ากรองแห้งเนี่ยจะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดกันเลยนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆ นะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับกับผม มิสเตอร์ พี เค ในรายการ หนึ่งวัน หนึ่งเคล็ดลับนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและก็ ไอ ซี ที นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับแน่นอนครับ อี พี นี้นะครับ วันจันทร์นี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go
Let's go.
โอเคครับ รายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาถอดกรองนะครับ ที่มากับรถแบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นถอดปากแตรนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านมาสังเกตที่ตัวด้านข้างนะครับ จะมีน็อตหนึ่ง สอง นะครับ สองตัวนี้นะครับ แล้วทำการถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดออก อ่า เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถอดออกเหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมถอดละนะครับ แต่ว่าผมจะมาบอกว่าถอดยังไงนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้นะครับ หมุนออก แล้วก็นี่หมุนหมุนออกนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการถอดเบาะตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดเบาะกันนะครับสำหรับวิธีการถอดเบาะนะครับ ทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็น่าจะรู้วิธีการนะครับ ก็หมุนไปด้านซ้ายนะครับ ให้ดังแกลกครั้งหนึ่งแล้วก็ยกออกเนี่ยครับ
แล้วก็ในเรื่องของเบาะตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของสายดึงตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ ดึงออกนะครับ เนี่ยครับง่ายๆ ต่อมานะครับ เมื่อเราถอดเบาะออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีน็อตอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับน็อตแปดตัวนี้ต้องถอดออกนะครับ ก็ ดำเนินการถอดเลยปุ๊บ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 นะครับ เมื่อถอดออกเสร็จแล้วปั๊บนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีน็อตอีกสองตัวนี่ครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นน็อตที่เอาไว้ยึดกับตัวแผ่นป้ายทะเบียนแบบพับได้นะครับ ก็จะถอดออกก็ได้หรือไม่ถอดออกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ถอดออกนะครับ ตามจริงแล้วนะครับน็อตนะครับสองตัวนี้จะหมุนอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ เมื่อถอดตัวนี้ออกเสร็จแล้วปั๊บมันจะมีเจ้าตัวน็อตตัวนี้สองตัวเนี่ยหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะต้องถอดยังไงแบบไหนบ้างนะ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการหมุนน็อตนะครับ ออกจากตัวข้างเครื่องแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นตัวกรองตัวเก่าที่ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งกรองตัวเก่าเนี่ยนะครับ จะมีหูยึดอยู่ประมาณสี่จุดนะครับ ก็คือจุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม รอยเก่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีหูยึดนะครับ สี่จุดนะครับ สองข้าง นี่นะครับ ก็มันก็จะยึดอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการหมุนน็อตยึดตรงนี้ออกนี่เห็นไหม ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง เนี่ยหมุนน็อตยึดตัวนี้ออกหมุนออกหมุนออกหมุนออกเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับในส่วนของตัว ท้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเราหมุนน็อตตัวนี้ออกปั๊บตัวนี้จะเด้งลงมาอยู่ข้างๆด้านล่างนะครับ พร้อมกับตัวตัวกรองนะครับ ที่ทำการหมุนออกนะครับ ที่เป็นตัวยึดนะครับ ถ้าเราสามารถเอาตัวนี้ออกมาได้นะครับ กรองก็จะหลุดออกมานะครับ พอดีผมทำการถอดก่อนก็เลยไม่ได้ถ่ายตรงนั้นไว้นะ ก็สำหรับในเรื่องของกรองที่เราถอดออกนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ติดกันกับตัวบังโคลนตัวนี้นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า กันโคลนนะครับ กันโคลนของตัว ท้ายของรถนะครับ ก็จะวางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลุดออกไปพร้อมกันกับตัวกันโคลนตรงนี้ที่เราถอดตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับเราต้องถอดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ต้องถอดออกถอดออกแล้วก็ตรงนี้ถอดออกนะครับ ก็จะเหลือแต่โครงอย่างเดียว แล้วก็ถอดไอ้ตัวนี้ออกนะ ตัวกรองเนี่ยมันจะยึดติดกันกับตัว ฝาปิดตัวบังโคลนข้างหลังนะครับ เราให้เราถอดน็อตตัวนี้ออกนะ นี่ครับ ตัวนี้ออก
น็อตมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ จะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับสี่ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เอาไว้ยึดกับตัว เขาเรียกว่าตัวกันโคลนนะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่ในตัวท้ายเครื่องนะฮะท้ายรถนะ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัวกรองนะครับของตัวรถ Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่ตัว กรองแห้งนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ มันเป็นแค่ตัวกรองแห้งตัวนี้นะครับ ที่เอาไว้ดูดอากาศให้กับตัว Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ตามจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะถอดกรองนะครับ เราก็แค่เอากรองตัวนี้ออกนะครับ ไม่ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ แต่อันนี้ผมสอนทุกท่านแบบละเอียดละเอียดเลย ก็คือสมมติว่าใครอยากจะทำการแต่งรถนะครับ โดยการถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วใช้กรองแห้งแทนนะครับ ก็สามารถ นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาช่างเนาะ ต่อไปนะครับ เราตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็จะทำการประกอบคืนนะครับ ประกอบคืน ก็เวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัว ด้านบนนะครับ ที่เป็นตัวยึด นะครับ ของตัวเหล็กตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ยึดน็อตทั้งสองตัวนะครับ สองฝั่งซ้ายขวา นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับในเรื่องของเมื่อเราทำการประกอบตัวนี้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีที่ยึดเพราะว่าเราถอดตัวกรองออกเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะให้ซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีรูน็อตอยู่นะครับ เพื่อทำการยึดกับตัว ตัวกรองตัวเก่านะครับ ทีนี้นะครับให้เรานะครับสอดมากับตัวรูตรงนี้นะแล้วก็มาใช้ cable tie รัดกับตัวโครงไว้ เพื่อจะไม่ให้ตัวนี้มันขยับเขยื้อนนะครับ เหมือนกับที่เราก่อไว้กับกรองตัวเดิมนะครับ นี่ครับลักษณะการยึดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมจะมีจะมีเส้น cable tie นะครับ cable tie ที่รัดจากตัวนี้นะครับ แล้วก็รัดเข้ากับตัวนี้เพื่อจะไม่ให้มันหลุดนั่นเอง นะครับ ก็ใช้วิธีใช้ cable tie รัดนะครับ ยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับ ด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ครับนะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับ จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไร จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรชมจาก พี เค House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.